ยิ่งใหญ่นะครับในการเปิดเทศกาลสงกรานต์ล้านนาของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งนำโดยนะครับท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ It's right now, ladies and gentlemen, during this procession, I would like to invite for all the guests to see
ม่วนใจ๋แอ่วปี๋ใหม่เมืองล้านนาค่ะ ในปีนี้เพื่อเฉลิมฉลองในการที่องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์เป็นมรดกภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะคะ และเพื่อนำเอาประเพณีที่มีความโดดเด่น คือประเพณีปี๋ใหม่เมืองล้านนาหรือสงกรานต์ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้จัดงานเทศกาลสงกรานต์เชียงใหม่ในธีมย้อนยุคล้านนาม่วนใจ๋แอ่วปี๋ใหม่เมืองล้านนา ซึ่งจัดทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
And ladies and gentlemen, just for the first procession is for the Gong Lanna or Lanna Drum. It's from the drum and voice of the Lanna procession. So, ladies and gentlemen, and this is the time to celebrate.
ขบวนนี้นะคะ บรรจุน้ำทิพย์ที่ได้จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ 9 แห่งของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
It's right now, ladies and gentlemen, as our next procession, and as we call for the nectar or the holy waters. Its origin is from the nice, the sacred water is from the Chiang Mai province.
คือ 1 นะคะ บ่อน้ำวัดบุปผาราม อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ 2 บ่อน้ำทิพย์บนยอดดอยอ่างกาหลวงนะคะ หรือดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองค่ะ 3 น้ำจากต้นน้ำปิง อำเภอเมือง ซึ่งแหล่งน้ำสำคัญทั้ง 3 แห่งนี้นะคะ เป็นแหล่งน้ำที่เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก 108 แห่งทั่วประเทศ ที่รวบรวมนำไปทำพิธีราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ 10 นอกจากนี้นะคะ ยังเก็บน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำอีก 6 แห่งนะคะ เพื่อใช้ ประมาณแปดท่านนะคะ สวมชุดด้วยเสื้อแขนกระบอกสีชมพูนะคะ
อย่างที่บอกนะครับ ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ของเรานะครับ ว่าการจัดงานของเรานะครับ เราจะจัดขึ้นตลอดทั้ง 3 วันนะครับ ในวันที่ 14 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาเลยนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะมาแวะเวียนเยี่ยมชมนะครับ กับการจัดงานของเราในครั้งนี้ได้นะครับ กับเทศกาลสงกรานต์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ตั้งแต่ 14 ถึง 16 เมษายนครับ เรียกได้ว่าเราจะมาสืบสานประเพณีที่ดีงามนะครับ กับเทศกาลสงกรานต์ รวมถึงนะครับ ทุกท่านก็จะได้มาเยี่ยมชมถึงมนต์เสน่ห์ความ
ภักษาหาร คือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือ เสด็จนอนลืมตาประทับมยุราปักษาหรือนกยูงค่ะ เป็นพาหนะนะคะ
ก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งขบวนของ มีการละเล่นต่างๆกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่ายรำฟ้อนต่างๆ รวมถึงเราก็มีการละเล่นพื้นบ้านกันด้วยนะครับไปให้ท่านได้มารับชมถึงเสน่ห์นะครับของวัฒนธรรมของเรากันด้วยครับ เรียกได้ว่าขบวนของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับน้องเนิร์ดครับเพราะว่าขบวนของเรามีนะครับถึง 12 ขบวนด้วยกันครับ